อันนี้เครื่องปั่นตัวหนึ่ง กระเทียมถ้วยหนึ่งพริกถ้วยครึ่ง รากผักชีก็ใส่กระผักชีด้วยเยอะหน่อยก็ได้แล้วแต่ชอบ ผงนัว
ค่ะ
ห้า
ห้า
5 ช้อนเนี่ย
โอเค
น้ำตาล 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใส่10 ช้อนก่อน ได้ไหม ถ้วย ไปจิบกาแฟก่อน
โอ้โห
น้ำมะนาว
ถ้วยหนึ่ง
ดูสองใกล้ น้ำมะนาว น้ำมะขนาดนี้
เกือบจะเต็ม
ก็ มันจะไม่เยอะเท่ากับน้ำปลา ก็จะใกล้เคียงกันก็เท่ากัน เท่ากัน นะ เท่ากัน ถ้ามีกระเทียมดองเป็นหัว ก็ใส่กระเทียมดองเป็นหัวไปเลยก็
ใส่หัวมันด้วย
ถุงละ5 บาทอ่ะ ใส่หมดเลยก็ได้ใส่ทุกๆหัวก็ใส่ไปเลยที่ไม่มีหัวที่ใส่น้ำกระเทียมดองไป ไม่มากหรอก
ซอสพริกด้วยเหรอ
เพิ่มสีสัน ไม่ใส่ก็ได้อันนี้ไม่ใส่ก็ได้แต่ที่เพิ่มสีสัน ไม่ออก เดี๋ยวก็หนึ่งทีนี้ก่อน
แค่นี้เหรอ
สต๊อกใส่ไปด้วยอร่อย
แล้วก็ปัดแค่นี้
ถ่ายยัง
ดูไทยตลอด
แล้วก็มาปั่น ที่กาแฟก่อนมา แล้วก็ปั่น เลยให้ละเอียด มาดูดิ นี่ก็ใส่กระปุกมา ใกล้นี่นะ
กลิ่นแบบ น่าอร่อย
ชุบ นี้เราก็มาชิมดูอีกทีหนึ่งใช่ไหม ชิมดูอีกทีหนึ่ง เอาลองชิมดูอ่ะ ลองชิมดูทีนี้อ่ะ ชิมดูอ่ะ เป็นไง โอเคยัง
สุโก้ย
เออ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเนาะ
ได้
เสร็จแล้วครับ น้ำจิ้มสามรสนะครับ